ตรีพี่เบิร์ดครับ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว ว้าว เจ็บมานานจะเคยรักใคร เจ็บมาจากไปจะเคยตัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป ว้าว เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู กะลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไป มามากมาย but don't you so สังกตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Yeah too much so much very much อ่ะจู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูงันๆดูอีกวันน่ารักจะมา love scene นางเอกเขาหลับวันผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางพลัดออกจากบ้านเดิมไปอยู่บางพลัดบางจากจะมาทำชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วัดอ่ะผิดหวังอย่างกับพระรองโซรองร้องรองน้อยใจชะมาดเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่เชื่อคำคู love you too much loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไป มามากมาย but don't you so สังกตาย I hate to lie ทำไมอยากน้ำตาออกมา ซา
โอเคขอบคุณน้องๆแดนเซอร์นะครับ แม่ พี่บู วันนี้พี่เบิร์ดอายไปเลย พี่เบิร์ดนั่งเครียดอยู่กับบ้านเลย ถ้าบอกว่าอย่างนั้นอ้าวเดี๋ยวคุณนุ้ยเชิญเลยครับคุณนุ้ยเป็นไง
เป็นไงครับ
ก็ยังแพรวๆเหมือนเดิมนะฮะ
แพรวๆเลยนะ
เขาขึ้นมาถึงเขาไม่หยุดยั้งเลยนะฮะเต้นก่อนออกอะไร
จ้า
step step ก่อนเลยหรือว่าเพลงพวกนี้มันเป็นเพลงที่อาศัย feeling และอารมณ์เขาได้ เวลาเราดูคนตุ้ยนุ้ยร้องเพลงอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์ดีใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะแล้วระหว่างเขาร้องส่งตาหวาน ให้พี่แอดตลอดเลยอ่ะ
ทำไมต้องไปส่งให้พี่แอด
ดีฮะดีฮะแต่ว่าไม่ขยับตัวเยอะดีพี่เป็นห่วงเวที
โอเคโอเค
แต่ว่า feeling ได้ ได้
feeling ได้ feeling ได้อ้าว
คุณตั๊กเลยครับ
เชิญครับ
ส่งตาหวานเธอมองเห็นลูกตาเขาเหรอ
พยายามโตที่สุด
ฉันก็พยายามจะจ้องลูกตาเขาเหมือนกันนะคะ Too much so much very much นะคะ คนร้องในหุ่นเหมือนข้าวต้มมัดมากเลย จากครั้งแรกที่ได้พบกับชื่ออะไรนะคะคุณบู
ครับ
บูนะคะ จากครั้งนั้นแล้วมาครั้งนี้ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมานะคะ
พัฒนา
ขึ้น เพราะว่าครั้งนั้นเนี่ยเสียงยังไม่ใสเท่าครั้งนี้ อันนี้พี่ก็โอ้รู้สึกว่าดีใจว่าเห็น ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นอะไรกับเขาว่าเป็นแม่ลูกเขาหรือเปล่า
หุ่นได้ด้วย
คนข้างบ้านคนข้างบ้าน
เป็นคนอวบระยะสุดท้ายเหมือนกันนะ
นะคะ ถือว่าวันนี้บูนะชื่ออะไรว่าลืม
บูครับบูครับ
ถือว่ามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นใช้ได้
การพัฒนาที่ดีใช้ได้นะครับขออนุญาต
มีข่าวดีอันนี้เนื่องจากเวลาจำกัดนะมีข่าวดีจะบอกครับบูตอนนี้คะแนนกรรมการเรายังไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
แต่โหวตมาที่ฝั่งอยุธยาตอนนี้ 3,000 กว่าโหวตแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลย อย่าลืมนะฮะที2ครับที2
ใช่นะฮะอย่าลืมนะฮะส่งเข้ามานะครับ 47777ไอ้4777ตอง2
4777222
222นะฮะที่1คือเกาะสีชังนะครับที่2คือ
พระนครศรีอยุธยา
นะครับช่วง
ตอนนี้เรามี2เพลงที่ต่างกันมากทั้งความเร็วและอายุทุกอย่างเลยกรรมการจะใช้เวลาช่วงโฆษณานี้ให้คะแนนนะครับกลับมาปั๊บรู้เลยว่าคู่แรกใครนำ
ใครจะได้เท่าไหร่ด้วย
ใครจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับแป๊บเดียวครับ
สนับสนุนโดย คิทแคท กระดาษ Double A Color Print แว่น Beautiful สกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตร 100% สนับสนุนโดยเพื่อนกันไม่จำกัด One Two Call Chat and Share จาก One Two Call
กลับมาสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลง
แบบถ่ายทอดสดครับย้ำอีกทีนะครับท่านผู้ชมร่วมเป็นกรรมการได้โดยการกดที1สำหรับเกาะสีชังที2สำหรับอยุธยานะครับที่หมายเลข 4777222 ตอนนี้มาดูคะแนนของคู่แรกของเรา
มาดูของคะแนนคุณเพนก่อนเลยแล้วกันใช่ไหม
ใช่ครับคุณเพนจากเกาะสีชังครับ
คะแนนคุณเพนครับคือ885 คะแนนครั
คะแนนเต็มคือ 1,000
นะ
ได้ไป 885 นะครับ
ก็ 88% น่ะ
88% ครับถือว่าเยอะมากนะครับนี่คือคะแนนฝั่งสีชังนะครับ
ครับ
และคะแนนของคุณบูนะครับจากอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ คือ
โอ้920 คะแนนนะฮะ
อันนี้คะแนนจากกรรมการ 5 คนนะครับ920 ต่อ 885 ต่างกันแค่ 35 คะแนนเอง
อย่าลืมว่าคะแนนสุดท้ายต้องไปรวมกับคะแนนโหวตอีกนะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นต้อง
ก็ต้องอยู่ที่ท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรท่านมองว่าใครร้องดีกว่ากันนะครับอ้าวรู้ผลไปแล้วขอบคุณมากครับคุณบูขอบคุณครับคุณเบนครับ
ขอบคุณ
ครับดีมากครับขอบคุณ
ต่อไปเป็นใคร ฟังใครก่อน
ต่อไปเนี่ยยกที่2
ยกที่2
ฝั่งผมจะเริ่มก่อนและต่อไปนี้การเปิดป้ายจะเป็นการเปิดเพื่อเจอเพลงนั้นเลย
ต้องร้องเพลงนั้นบังคับกันแล้ว
บังคับเพลงเลยแดนเซอร์เรารอแล้ว มีร้องได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปฝั่งผมนะ
ฟังคุณก่อนนะฟังคุณก่อนเชิญเลยเชิญเลย
8 แผ่นป้ายเหมือนเดิมนะครับดังที่บอกไปแล้วนะครับอยุธยาจะเลือกป้ายไหนครับ
ไหนดีคะ
อาชี
โอเค
แว่น
Beautiful ชื่อเพลงนะครับคันนี้ชื่อเพลงนะครับเฮ้อไทเทเนียมเป็นเพลงอะไรบ้างอ่ะ
เพียบเลยพี่
เพียบเลยใช่ไหม และเพลงคือ
ได้
ได้ไหม
ได้พอได้
ละครรักแท้
ละครรักแร้
ได้ไหม อะไรนะละครรัก
รักแร้
รักแร้อะไรเรารักแท้ ละครรักแท้ของคุณของวงแคลช
แคทวงแบงค์
แคทวงแบงค์
แบงค์วง
แบงค์วงแคท
จะเล่นมุกไปไหน
จะตลกแล้วร้องได้หรือเปล่าเราได้หรือเปล่า
ได้พอได้
ต้องได้นะครับเอาไทเทเนียมออกอย่าเป็นไทเทเนียมเดี๋ยวไม่เหมือนเดี๋ยวไม่เหมือน โอ้เราแต่งมาเตรียมจะฮิปฮอป
เต็มยศเลยเนี่ย
เอาออกก่อน
ซื้อเมื่อเช้า
ของร้องให้ไปได้แล้ว
โอเคพี่
พร้อมนะครับ วงคลาสครับละครรักแท้จากอยุธยาเชิญ
บทละครทุกตอนคนรักกันนะต้องทะเลาะกัน พอถึงตอนจบไตรตรองหัวใจมองตา บอกรักแล้วดีกัน แต่ในชีวิตจริงกลัวสองเราไม่จบดึงในละคร ตอนท้ายเรื่องจะเจ็บทั้งสองหรือปลองดองกัน ไม่รู้สิยังไง บางอารมณ์ฉันก็เป็นตัวโกงจนเธอต้องช้ำปวดร้าวแล้วเลิกกันแต่วันดีๆที่สองเรากอดกัน นั้นอย่าลืม โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนครวญใจ และคนรักแท้ฉันขอเล่นใหม่ สักที บางอารมณ์ฉันก็เป็นตัวโกงจนเธอต้องช้ำปวด แล้วเลิกกันแต่วันดีๆที่สองเรากอดกัน นั้นอย่าลืม โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนครวญใจ และคนรักแท้ฉันขอเล่นใหม่ สักที และคนรักแท้ฉันขอเล่นใหม่ สักที
ใครจะเชื่อว่าเป็นคุณครู
น้องแดนเซอร์นะ
คุณครูลงวงดุริยางค์ นี่คุณครูสอน
ไม่เราเห็นเขาร้องแต่พวกฮิปฮอปนะ วันนี้เขาว่าร้องเพลงเศร้าชีวิตเหมือนโดนทอดทิ้งอ่ะ เหมือนแฟนฝรั่งเหมือนแบบ เหมือนแฟนฝรั่งจะไปแล้วอ่ะจะกลับบ้านเมืองแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ยังอยู่
เดี๋ยวเราฟัง
มาฟังกรรมการเลยครับ
สาวๆก่อนได้ไหมสาวๆ
เอาสาวๆเลย คุณตั๊กครับ
พี่ตั๊ก
ฟังแล้วเมื่อกี้มันบีบอารมณ์อะไรบ้างไหมครับ
แบบว่าอุ๊ยให้พี่แอดอะ
อะไร
ทำไมฮะ
เอาขามาพาดบนตักหนูอยู่ได้อะแบบอะไรอะ เอาขามาเขี่ยๆขาหนูอยู่นั่นน่ะข้างบนเล่นไม่ได้ก็เล่นช่วงล่างดูสิ
เฮ้ผมมาวิเคราะห์เขา
แม่อาจารย์เขาคิดว่าชอบอาจารย์มากเลยนะคะอุ๊ย ออกตัวมากไม่ได้แฟนมา จริงๆแล้วเนี่ยเราจะชินกับในสไตล์ฮิปฮอปนะฮะอันนั้นนะฮิปฮอปแต่รุ่นนี้น่าจะใกล้หืดหอบแล้ว ก็เลยแบบว่าวันนี้เอ๊ะรู้สึกมันแบบว่าพลังมันแผ่วลงไปนิดนึงนะคะ อาจารย์ค่ะ
เพลงมันรันทด
โอ้เพลงมันรันทดไปไงใช่ โดยเฉพาะไอ้ท่อนนั้นท่อนที่ปวดแล้วไอ้ท่อนเสียงหลบอ่ะ มันไม่ถึงไงมันต้องไปฝึกเอางี้หลบไปสอนกันดีกว่า จะสอนให้
เสียงหลบไปนิดนึงนะ
โอ้เสียงหลบมันแผ่วไป
เอาอีกสาวได้ไหมฮะ
สาวไฮสาวไฮ
ได้อะไอ้ตั๊กค่อนข้างหื่นได้นี่ เท่าที่ดูเนี่ยเขาเหมือนแคลสอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ตรงไหนครับ
ร้องไม่ค่อยรู้เรื่องนะ มีความสามารถพิเศษมากตัวยังอยู่ในลำคอ ชอบอะคนร้องเพลงแบบเนี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยชอบจริงๆแต่เขาหล่อไงคุณเขาหล่อ
หรือแกว่าเขาเนี่ย
ฮะ
ดูไม่ออกเหมือนกันว่ากรรมการพูดไม่รู้เรื่อง
กึ่งชมกึ่งว่า
ไม่แต่ว่าเขาทำคล้ายแต่ว่าพลังเสียงมัน drop ลงจริงๆนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าแฟนฝรั่งมานั่งเชียร์ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าบุคลิกหรืออะไรเขาก็ได้นะเขาก็ได้อีกมุมหนึ่งของเขานะฮะมองไม่มองอะไร นิทาเรา
เขาจะชอบของแปลกหรือเปล่าไม่ทราบ
ของแปลกเขาชอบของแปลกอยู่แล้ว เฮ้ยพี่ก็แปลกนะน้องพี่ก็แปลกนะ โอเคเขาทำได้ดี
ทำพอใช้ได้ต้องบอกว่าอย่างนั้น
มีบางอย่างยังมีข้อด้อยอยู่นิดหน่อยแต่ดูว่าจะเป็นอย่างไร
คะแนนยังไม่รู้
คะแนนยังไม่รู้มันเป็นการเปรียบเทียบต้องดูคนที่สองของฝั่งเกาะสีชังว่าเป็นอย่างไร
โอ้ยโหวตเกาะสีชังตัวนี้ตามอยู่เยอะเขาบอกอย่างนั้น
ตอนนี้อะไรนะ
เกาะสีชัง
ตามอยู่
ไม่รู้ที่เกาะ
สัญญาณล่มเปล่า
ฝนตกหรือเปล่าฝนตก
สัญญาณส่งมาบอกว่าเกาะสีชังกับอยุธยาฝนตกหนักสัญญาณล่มค่ะพี่
เยี่ยมเลย
อ่ะไปพี่แบงค์
พี่แบงค์
ประจำที่ก่อน
แล้วครับ
เดี๋ยวดูฝั่งผมบ้างนะฮะตอนนี้เป็นโอกาสของเราแล้วนะเป็นโอกาสของเราแล้วนะฮะ8แผ่นป้ายนี่นะครับเป็นชื่อเพลงอะไรต้องร้องเพลงนั้นเลยเอา1แผ่นป้ายอันไหนดีครับอันไหนดี
อันไหนดี
อันไหนดีครับ